ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดกับศูนย์กลางดวงกลม ทุกหน่วย บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดกับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ของธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ดึงดูดบอกเกิด เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆ เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้ ถึง การ ดึงดูดบอกเกิด ของ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริง ดึงดูดบอกเกิดพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลา ทำให้ ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็นทานศีล สมาธิ ที่ปกติ เป็นการละชั่ว ทำดีผ่องใส ด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการรวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จาก ธรรม ทุกธรรม ที่ถูกพัฒนาปรับปรุง เกิดเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ เกิดขึ้น ได้อย่างสมบูรณ์เป็นปกติ ตลอดเวลา เกิดการรับรู้ ถึงการศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็น ปกติ ตลอดเวลา เพื่อให้ เกิดการไหลเวียนของกระแสธรรมบารมี30ทัศนี้ เดินทางครอบคลุม ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ เพื่อการตรวจตรา ทุกส่วน เพื่อการรวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากธรรม ทุกธรรม พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจารย์ขนนกยูง นำให้พวกเรา สังเกต รับรู้ ถึงการดึงดูดบ่อเกิดของศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นตำแหน่งการทำงาน หน้าที่อาชีพที่แท้จริง ของตัวตน ที่แท้จริงของเรา ที่ทำให้เรา ดำรงอยู่ได้อย่างสุขเจริญรุ่งเรือง ประสบ ความสำเร็จในชีวิต ที่สามารถ อยู่ได้ ท่ามกลางธรรมทั้งหมด หาประโยชน์ จากธรรมทั้งหมดได้สำเร็จ อยู่ตลอดเวลา ความสุข ความเจริญ ความสำเร็จ ที่ได้ประโยชน์จากธรรมทั้งหมดทุกธรรม ทำให้ ธรรมทั้งหมดเกิดประโยชน์ร่วมกัน เป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นสมบูรณ์ได้ตลอดเวลา ทำให้อยู่ในสภาวะปกติ ของทานศีลสมาธิ เป็นสภาวะของการ พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆได้อย่างสมบูรณ์ เป็นการรุกเข้าหาธรรมทั้งหมดรุกเข้าหาธรรมกิเลสโลภโกรธหลง เพื่อพัฒนาปรับปรุง ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ตัวตนที่แท้จริงของเรา ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง อยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ความเป็นปกติ ของรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่ดำรงอยู่ให้ ธรรมทุกธรรม ได้เกิดเป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นธรรมที่ มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ มากกว่า ธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ความเป็นยัง อยู่ ของทุกส่วนนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีหน้าที่ร่วมกัน ในการรวบรวม รักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จาก การเปลี่ยนธรรมทุกธรรมให้เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ของการทำหน้าที่ที่แท้จริง ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่มีอานุภาพมากกว่า กิเลสโลภโกรธหลง ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้เรา รับรู้อย่างละเอียด ถึงการสร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ ประคับประคอง ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่มาจากศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้ดำรงอยู่อย่าง สุข เจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จ ในชีวิต ที่สาม ทำให้เกิดการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จาก การพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ เกิดการรวมธาตุ เป็นท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทั้งแบบ มีวิญญาณธาตุ แบบไม่มีวิญญาณธาตุ เป็นทรัพย์สมบัติ เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เกิดขึ้น จากการประคับประคองหล่อเลี้ยง รักษาซึ่งกันและกัน ให้รับ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรซึ่งกันและกัน ไม่ทำลาย ตัวเองไม่ทำลายซึ่งกันและกัน ทำให้เกิดการรวบรวมรักษาทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้น อยู่ตลอดเวลา เป็นปกติ ของนิพพานธรรม บารมี30ทัศนี้ ที่ ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้เรารับรู้ สังเกตอย่างละเอียด เพื่อให้ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง ให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน กระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นการ ปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ให้เส้นทางไม่เป็นสื่อนำไม่เป็นท่อทานไหลเวียนของกิเลส โลภโกรธหลง ทำให้ เราได้สังเกตอย่างละเอียด ทำให้ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิด รับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างผังสำเร็จ เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรม ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้เราได้รับรู้ ถึงการทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริงของเรา ที่เกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ที่เป็นการทำหยุด เป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้ ทานศีลสมาธิปกติ ทำให้ละชั่ว ทำดีผ่องใสด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้ หยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่เกิดจากกิเลส โลภโกรธหลง ที่ตั้งผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ให้เกิดเป็นผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อการ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ตัวตนที่แท้จริงของเรา ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ทำอยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญพวกเราได้ ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจาก